สวัสดียามเช้าเด้อ นะคะ วันนี้สิพามาเบิ่งดอกป๊อบปี้หลังสวนบ้านเราเองนะจ๊ะ ต้นแรกนะคะ ซื้อมาเป็นแพ็คเลยเด้อ แพ็คหนึ่งก็ประมาณสองปอนด์แปดสิบนะคะ น้อยซื้อมาปีที่แล้วเนาะ แล้วก็มาหว่านเม็ดไว้นะคะ ได้ต้นเดียวเนาะ เราก็เลย ประคบประหงมเขานิดนึง แล้วก็ได้มานี่แหละ เพิ่งบานมื้อเช้านี่เด้อจ้า บานมื้อนี้นี่เองนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งเนาะ ถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งเนาะ ชมนำกัน เนี่ยเห็นเห็นหลวงเลยเลยนะคะ สภาพนี่ เวลาเขาสิบานเขาก็สิโงคอขึ้นมา <laughs> โงหัวขึ้นเด้อค่ะ อันนี้คือยังยังยังบ่ได้ใกล้บานเนาะ ยังยังยังตก ยังตกอยู่ไกลอยู่หัวเขาเนาะ เวลาเขาใกล้สิบานเนี่ย มันก็สิ เอ่อ เริ่ม แข็งโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็สิโงกหัวขึ้นจั่งซี้ แล้วเขาก็สิบานขึ้นแบบนี้เด้อค่ะ ตรงเอียดเหลียด ตอนแรกก็บ่เข้าใจ อ้าว คือเป็นโง่ตอกล็อกแตกแลกแบบนี้วะ อันนี้ก็คือสวยงามนะคะ ดอกป๊อบปี้นะคะ ถ้าจะ เอ่อ เขาระลึกถึงวันทหารผ่านศึกเนาะนะคะ เขาก็จะติดดอกป๊อบปี้แบบนี้นี่เอง บางเหมือนกระดาษมากเลยนะคะ ซูมๆหน่อย งามอีหลี สีสันสวยงามมาก มีทั้งหมด สี่กลีบนะคะ สวย สวยงาม ถูกใจข่อยหลาย ตอนแรกแฟนเพิ่นว่า มันเป็นหญ้าถอนทิม บอกว่าไม่ใช่ ฉันเป็นคนเพาะมันกับมือ อีหยังเพิ่นก็สิให้เราถอนออกเบิด ถ้ามันดอกหลายๆแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกที่หนึ่งเด้อจ้า ต้นเดียวก็จะห่วงนิดนึง โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู ดอกป๊อบปี้ไปด้วยกันเด้อ